สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับบ่าวเฒ่าจะถือว่าเปิดตัวนะครับพ่อประชาชื่น นะครับเลขวิ่ง เดินดีนะครับผมเลขวิ่งถือว่าเดินดี นะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะครับพ่อเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าสี่กับแปดนะครับเดี๋ยว ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้ชม นะครับผม งวดที่แล้วพ่อส่งมาให้สี่กับแปด นะครับ เดี๋ยวนะครับดู นี่ครับงวดที่แล้ว นี่ครับ งวดวันที่ สามสิบ เห็นไหมครับ สามสิบธันวาคมมีแปดกับสี่ นะครับ เลขวิ่งถือว่าแม่นนะครับผม ตอนนี้พ่ออยู่ในสายนะครับ พ่อประชาชื่นจากกทม เห็นชัดป่ะพี่น้องนะครับผมอยู่ในสาย สวัสดีครับพ่อ
นี่ครับผม
ครับ
ครับ
<laughs> ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะพ่อนะ
ครับผม
ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ
ครับเอาปีปีหกเจ็ดให้เฮงๆกันนะครับผม
อ่าปีหกเจ็ดให้เฮงๆนะพ่อนะ
ครับผมครับ
อ่า เลขวิ่งเนี่ย
อ๋อ
ผมเห็นแล้วเดินดีนะพ่อนะ
อ่าก็พอได้ครับผมพอได้ครับ
สี่มาสี่สี่บนแปดมาแปดเก้าล่างนะพ่อนะ
ครับผม
ครับ
แต่ก็วันนี้ก็มาวันนี้ก็มาบนนี้ก็มาล่างครับ
อ่า เดินดีทั้งปีไหมพ่อ
มันมันก็หลุดมันปีไม่เกินห้าห้าหนนะครับ
ปีหนึ่งไม่เกินห้าหน
ครับผมไม่เกินห้าครั้ง
ครับ ปีหนึ่งไม่เกินนี้
ครับผม
อ่าแต่ก็เข้าคือเข้ามาตลอด
ครับเข้ามาตลอดครับ
ถ้าเลขวิ่งใช่ไหมพ่อ
ครับผมก็ไปหาคู่จับเองนะครับผมหาคู่มาจับเอาครับ
หา ครับ เป็นเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งจากกทมนะครับ
ครับเอง
เลขวิ่ง
จับให้จะจับให้ไปกลัวไม่เข้าไงเกิดจะนั่นเสียตังค์เยอะให้ไปหาคู่จับเองแล้วกันนะ
อ่า แต่พ่อมีมีคู่ที่ชอบไหมหรือยังไง
คนนี้ชอบห้าสองกับห้าสองกับห้าเก้าอ่ะคนอ่ะใจชอบอ่ะนะ
อ่า อ่าของงวดนี้ใช่ไหม
ครับผมห้าสองห้าเก้าชอบคนนี้
อ่างวดวันที่อ่าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับผม
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพ่อนะ
ครับ ครับผม
อืม วิ่งตัวไหนพ่องวดนี้
ชอบชอบห้านะ
ครับ
ชอบห้าครับ
วิ่งห้าครับ
ครับผมชอบห้า
ห้ากับอะไรพ่อ
เราก็ดูจะให้ไปห้ากับสามแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะจะใจใจชอบห้ามากกว่าสามไง
อ๋อเดี๋ยวนะผมดูว่าพ่อส่งมาให้ผมหรือยัง
อ่าส่งมาแล้วเนี่ยเจ้ากี้ที่ห้าสามอ่ะ
ไม่มีพ่อมีแต่ที่พ่อส่งมา เอ่อของงวดที่แล้วตั้งแต่วันวันที่ยี่สิบสอง
เออก็บอกแล้ว เออ
แปดกับสี่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้จดเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ที่พ่อบอกผมใช่ไหม <laughs> อ่า
อ่าบอก อ่าบอกแล้วห้าสาม
อ่านึกว่าพ่อส่งมาในไลน์ให้ผมเพราะว่ายังไม่เห็นในไลน์
ไม่ส่งไม่ส่งส่งไม่เป็นให้ลูกสาวส่งให้เอ๊ะส่งไม่เป็นหรอกให้ลูกสาวคนพิมพ์ส่งไปให้
วิ่งห้า <laughs> อ่าพิมพ์ไม่เป็นเลยพ่อ
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับผม
อ่าวิ่งห้ากับสามนะพ่อนะงวดนี้
ครับผมครับครับผม
เด่นตัวไหนพ่อห้ากับสามเนี่ย
ชอบชอบห้านะ
เด่นห้ามากกว่าสาม
น่าน่าจะมาล่างอ่ะห้าน่าจะมาล่างนะวันเนี้ย
อ่า ถ้าพ่อชอบคือห้าสองกับห้าเก้า
อ่าครับผม
ห้าสองกับห้าเก้าเอานะท่านผู้ชม เน้นเลขวิ่งนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวบ่าวเท่าเขียนให้นะแป๊บหนึ่งนะพ่อนะ เดี๋ยวผมเขียนให้เอฟซี
ครับผม
ก่อนแป๊บหนึ่งครับผม เลขวิ่งพ่อประชาชื่นนะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวบ่าวเท่าเขียนให้ครับ ท่านผู้ชม บ่าวเท่าเขียนให้แล้วนะครับ พ่อประชาชื่นเด้อนะครับผม งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสายด่วน นะครับเลขวิ่งเนี่ยเดินดีทั้งปี นะครับผมปีหนึ่งอ่ะถ้าหลุดไม่เกินห้างวดพ่อบอกนะครับผม วิ่งห้ากับสามบนล่างเด่นที่ห้าพ่อจับคู่ห้าสองกับห้าเก้านะพ่อนะ ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวบ่าวเท่าเขียนให้ครับ
ครับครับ
อันนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ หาตัว มาติดห้ากับสามได้เลยแต่พ่อบอกว่า จับคู่ให้ห้าสองกับห้าเก้า เด่นที่ห้า มั่นใจที่ห้าใช่ไหมพ่อ
ครับผมมั่นใจที่ห้าครับ
โอ้ งวดที่แล้วที่ส่งมาให้ผมก็ถือว่าโอ้ผมผมเห็นแล้วแต่ผมก็เลยว่าลองดูก่อนนะครับว่าจะแม่นหรือเปล่าอืม
เนาะ เอ่อ
พ่อเด่นมาให้สี่นะพ่อเนาะ
ครับผมแปดกับสี่ครับคุณเรือแปดกับสี่
สี่กับแปด สี่มาสี่สี่ แปดมาแปดเก้าท่านผู้ชมนะครับผม ถือว่าแม่นจริงนะครับพ่อประชาชื่น อ่า นี่ครับ
โอโอเคแล้วก็เปล่าเนาะ
อ่าครับพ่อนี่นะครับผมเดี๋ยวนะพ่อนะเดี๋ยว
อ่าครับผมโชคดีปีใหม่ครับผม
ครับผมครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อสวัสดีครับนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ครับนี่พ่อประชาชื่น งวดที่แล้วพ่อให้มา นี่ครับไหนล่ะนี่ สามสิบมีแปดกับสี่ครับ มา พ่อส่งให้มาก็ถือว่าแม่นนะพี่น้องนะ ครับพอดีมันนี่เดินทางมาไกลพี่น้อง เดินทางมาไกลนะครับผม <laughs> เดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์ธรรมชม นะครับไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องมารับชมต่อเนื่อง นะครับเอ้ยรับชมต่องวดครับผม อ่า นะครับเลขวิ่งเลขติดนะครับเลขดับแม่นนะครับท่านผู้ชมปู่โนนสวรรค์เอานะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ พ่อประชาชื่นนะครับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งในปีหนึ่งทะลุลุดแค่ห้างวดนะครับผม วิ่งห้ากับสามนะครับเด่นที่ห้า นะครับมาได้บนล่างนะครับพอจับคู่ให้ห้าสอง ห้าเก้านะครับสองคู่ นะครับผม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับผม เอา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านผู้ชม ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ให้ให้ผ่านไปกับปีเก่าได้พี่น้องเด้อนะครับให้แต่มีให้เจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นะครับผมให้ร่ำให้รวย นะครับเงินทองไหลเข่าเทเข่าทุกท่านให้โชคดีพี่น้อง นะครับโชคดีนะครับตลอดปีและก็ตลอดไป นะครับ <laughs> พอดีสายด่วน สายตรงจากพ่อ ประชาชื่นนะครับพ่อว่าอยู่กรุงเทพนะครับอยู่ประชาชื่น นะครับเลขวิ่งพ่อว่าเขาดีเบ้าเทานะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ส่งไม่เบ้าเทาไว้ดู นะครับ ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นครับนะครับ เพิ่นให้แปดกับสี่มานะครับแปด มาแปดเก้า สี่มาสี่สี่ นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม แคปหน้าจอนะครับพอดีมาหอดปูอะไรพี่น้องพอดีพ่อเพิ่นโทรมาก็เลยลงคลิปให้ท่านผู้ชมก่อน นะครับพ่อประชาชื่นนะครับผม เลขวิ่งเดินดีทั้งปีนะครับผม เอาแคปหน้าจอครับวิ่งห้ากับสาม บนล่างนะครับงวดที่แล้วก็เห็นผลงานพ่อเพิ่นแล้วส่งไม่เบิง นะครับบ่าวเฒ่าก็เลยลงให้ เอฟ ซี ในต้นปีถือว่าเริ่มต้นปีในงวดแรกนะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ